Ladies and gentlemen, welcome to หนำเทพศิลป์ ไสขาม Village, Chiang Sai Sub-District, Kanchanaburi District, Surat Thani Province. And now a lot of the rain, we now flooding. And I think no problem for me because we must go together. And now let me show for you everything in here. Sorry. Yeah, this side is higher. This place. Maybe in the my garden it deep about 120 centimeters. But now in this side, a lot of the water. This different because this the fresh water, this the rain water. But now this from the fountain, from the canal, they close up the canal. คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่หนำเทพศิลป์บรรยากาศวันนี้ครับ 5 มกราคม 2560 อีกวันหนึ่งนะครับที่น้ำท่วมอีกแล้วครับ ก่อนหน้านี้ในวันที่ประมาณวันที่ 2-5 ธันวาคมนะครับ 2559 เพียงช่วงข้ามปีฮะแต่ไม่ถึงเดือนครับน้ำก็ท่วมอีกนะฮะนี่คือความแตกต่างนะครับ อันนี้ผมยืนนี้ยกพื้นขึ้นมาสูงนะครับ แต่น้ำที่มานั้นเป็นน้ำมาจากป่าครับมาจากเทือกเขานะฮะที่ส่วนหนึ่งที่มันอาจจะเป็นลักษณะนี้เพราะว่าในเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่านะครับเนี่ยคือสิ่งที่อันตรายมากที่สุดเลยครับว่าวันนี้นั้นเมื่อป่าไม้ถูกทำลายนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นครับมีโคลน เดี๋ยวหลังจากที่น้ำท่วมครับคุณผู้ชมมาเลยครับมาที่หนำเทพศิลป์จะได้เห็นบรรยากาศของการที่จะต้องเอาโคลนออกจากพื้นที่เขาของไม่ต้องพูดถึงนะครับในความเสียหายในสวนแน่นอนนะครับ ต้นไม้ขาดอากาศและทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เราจะได้เห็นนะครับว่ามันเป็นอย่างไรมันจะลงลึกไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือบรรยากาศนะฮะที่เราจะได้เห็นว่าหนำเทพศิลป์นั้นเป็นอย่างไรนะครับ แต่ในส่วนที่สูงนะครับมันก็รอดพ้นไปได้นะครับไม่เป็นไรนะฮะและวันนี้นั้นเราจะดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับในส่วนของบรรยากาศท่านดูสิครับดูน้ำนะฮะที่มาเป็นอย่างไรนะครับ และนี่คือส่วนที่ขึ้นมานะฮะผมขึ้นมาได้ที่สูงนะครับ มันมีหลายระดับ แต่นี่คือคิดว่าสร้างมาพ้นน้ำแล้วนะฮะแต่ในที่สุดธรรมชาติเราไม่อาจฝืนนะครับ และนี่ความรุนแรงขนาดนี้นะครับว่ามันเป็นขนาดไหนดูสิครับบรรยากาศภายนอกตอนนี้นะครับ ทั้งข้าวของทรัพย์สินนะครับก็เสียหายแต่ว่าอย่างไรก็ตามนี่คือภาวะที่เกิดขึ้นและเราก็พร้อมที่จะเผชิญต่อนะครับ จากวันนี้นั้นนะฮะน้ำกำลังขึ้นและมีแนวโน้มจะขึ้นสูงอีกนะฮะและหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรก็คืออีกบทหนึ่งนะครับที่เราจะต้องช่วยกัน และสิ่งสำคัญคือการพึ่งตนเองครับ